มีสุขครับ พี่น้องแฟนรายการของฝากจากเสียงจอยที่เคารพรักทุกท่านทุกๆคนครับ ได้เวลาฮอดยามครับ สิบนาฬิกาครับไปจนฮอด สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นประจำทุกมื้อทุกๆวันครับ รายการของฝากจากเสียงจอยครับออกอากาศ ให้กับพี่น้องแฟนรายการได้ รับฟังกันเป็นประจำซุมื้อซุมื้อครับบ่เว้นวันหยุดราชการ และก็ในสถานการณ์ครับที่ โลกกำลัง อยู่ในช่วงของโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็คือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ตามที่สาธารณสุขครับได้รายงานว่าคนไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบเอ็ด คน เป็นชาย ห้า คน หญิง หก คน ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด ปี จากทั้งหมด สิบห้า คน เพราะว่าได้มีการพบปะกลุ่มเพื่อนนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง ที่มาเที่ยวในเมืองไทย โดยมีพฤติกรรมครับเฮฮาปาร์ตี้หรือว่าดื่มสุราแก้วเดียวกัน สูบบุหรี่มวนเดียวกันสำหรับอีกสี่คนที่บ่ป่วยและก็บ่ติดเชื้อ ครับเพราะว่าบ่ได้ดื่มเหล้าแก้วเดียวกันและก็สูบบุหรี่มวนเดียวกันร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆกรณีการป่วยเป็นกลุ่มก้อนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญของคนไทยหลายประการคือ หากป่วยแล้วบ่กักโตส่งผลกระทบคนใกล้ชิดและก็ครอบครัว ติดเชื้อในสถานการณ์โรคระบาดมาตรการป้องกันกินร้อนช้อนกลางล้างมือและก็บ่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับและเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ต้องพักอยู่กับบ้านลดความเสี่ยงของผู้อื่นในสังคม และกระทั่งนี้หากทุกคนร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ความปลอดภัยและก็สุขภาพคือสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกครับ